สั่งผลิตได้เลยนะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
คุณซีคะแม่มาขอคุณซีให้แต่งงานกับลูกชายแม่ค่ะ
นี่พวกคุณเป็นใครเหรอคะ
ผม น้องขุนนิวัฒนาพรน้อยมณีไงครับ ที่พี่ซีอุปการะเลี้ยงดูส่งเสียจนจบมหาลัย ผมกับแม่สองคนเนี่ยที่ทำไปก็เพื่อทดแทนบุญคุณพี่ซีไงครับ
นายคือขุน
ครับ
ที่ฉันให้ทุนการศึกษานายเนี่ย คือฉันไม่ต้องการให้นายมาตอบแทนฉันหรอกลุกขึ้นเถอะ แล้วพวกคุณก็รีบกลับไปซะ
เออ คุณซีคะ ใจเย็นก่อนค่ะ คือพวกเราอ่ะ ขายบ้านไปหมดแล้วอะค่ะเพื่อที่จะมาตอบแทนบุญคุณคุณนะคะ แล้วตอนเนี้ย พวกเราไม่มีที่ไปเลยค่ะ
ใช่ครับ แม่ของผมเขาบอกไว้ว่าเราเนี่ยต้องไม่เนรคุณต่อผู้มีพระคุณ ผมกับแม่เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่คิดเงินด้วย
คือ ถ้างั้นเอางี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าเนี่ยไปเป็นแม่บ้านทำความสะอาด ส่วนนายก็ไปเป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศ ส่วนเรื่องเงินเดือนเนี่ยฉันจะให้ตามความเหมาะสมนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ดูสิลูกเห็นไหม แม่บอกแล้วว่าเขามีใจกับแก แค่ลูกมาหาเขาแค่เนี้ย เขาก็ยังให้ลูกทำงานเลย <laughs> จำไว้นะลูก เหล็กอะถ้าจะตีอะมันต้องตีตอนที่มันร้อน <laughs> แล้วแกเนี่ยก็รีบจับเข้ามาทำเมียเร็วๆแล้วกัน
นี้บริษัททั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นของผมใช่ไหมครับแม่
แน่นอนที่สุด
นี่ ทำอะไรเนี่ย
เออผมเห็นพี่ซีเมื่อยอะครับผมก็เลยมานวดให้ อ่ะนี่ครับ ผมมีหัวใจดวงน้อยๆมาให้ด้วย
ไม่ต้อง ฉันไม่เอา แล้วก็รีบกลับไปทำงานซะ หยุดทำเรื่องไร้สาระได้แล้ว ไม่งั้นเนี่ย นายจะไม่ผ่านโปรนะ
ครับ พี่ซีครับ พี่ถ่ายรูปคู่กับใครอะครับ
แฟนฉันเอง ทำไม มีอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย ก็รีบออกไปซะ
ครับ
เฮ้ย นี่มันจับปลาสองมือเหรอเนี่ย แฟนก็มีอยู่แล้วยังจะไปอุปการะคนอื่นอีก แถมยังเอาคนอื่นน่ะเข้ามาทำงานที่บริษัท เราสองคนแม่ลูกอ่ะทำงานเหนื่อยแทบตาย แล้วมันใช้ฉันนะอย่างกับฉันเป็นคนใช้นี่แหละ นี่มันเล่นตลกอะไรกันอยู่เนี่ย
คอยดูนะแม่ ถ้าผมได้มาเป็นเมียเมื่อไหร่อ่ะ ผมจะจัดการมันเอง แล้ว ตอนนี้เราจะเอายังไงต่อครับ
เฮ้ย ฟังแม่นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้หญิง ก็คือชื่อเสียง เนี่ยนะถ้าเราหาทางทำลายชื่อเสียงมันได้ ต่อไปนะ ก็ไม่มีใครเขาเอามันไปเป็นเมียแล้ว ถ้าไม่มีใครเอามัน แล้วมันก็กลับมาหาลูกเองนั่นแหละ
อืม
เธอคิดว่าเธอเป็นใครอะ เธอคิดว่าเธอสูงส่งมาจากไหนเหรอ ถึงกล้าจับปลาสองมือ นี่แน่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 
สวัสดีค่ะคุณพลดอน คุณวางใจได้เลยนะคะ การร่วมงานของเราครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ค่ะ คอนเซ็ปต์โปรเจกต์นี้นะคะคือโลกสีเขียวค่ะ และวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะทำ branding ค่ะ เป็นแบรนด์น้ำหอมนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดนะคะ 4 กลิ่นนั่นเองนะคะ ซึ่ง4กลิ่นนี้เรา
เจ้านายคะ กระโปรงของเจ้านายไปเลอะอะไรมาเหรอคะ เจ้านาย เจ้านายคะ
คุณต้องระวังตัวให้มากๆนะครับ คุณเป็นโรคติดต่อเฉียบพลัน อย่ามัวแต่รักสนุก จนลืมป้องกันตัวเอง
คุณหมอคะ แต่ว่าฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครเลยนะคะ
เจ้านายคะ ลูกค้าบอกว่า เจ้านายรักสนุก ทำตัวเหลวไหล และทำให้เขาเสียชื่อเสียงไปด้วย เขาก็เลยยกเลิกโปรเจกต์ที่จะเซ็นสัญญากับเราทั้งหมดแล้วค่ะ อีกอย่าง เรื่องของเจ้านาย ขึ้นหน้าฟีดเต็มเลยนะคะ
คุณซีนะคะเป็นผู้หญิงที่มั่วค่ะไม่รักนวลสงวนตัว จับปลาสองมือ นี่ขนาดคบกับลูกชายฉันอยู่นะคะก็ยังไปคบกับคนอื่นอีก ก็เลยทำให้เป็นโรคติดต่อไงล่ะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็มีแต่ลูกชายฉันนี่แหละค่ะที่ รับคุณซีได้แต่ตอนนี้ก็ยังรอคุณซีอยู่นะคะ
ที่รักซี กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันเถอะนะ ผมจะดูแลคุณเอง หัวใจก็ยังอยู่ ต่อไปนี้เวลาพวกคุณจะทำอะไรเนี่ย ต้องบอกให้ผมทราบก่อน ถ้าใครที่ขัดขืนแล้วก็ ผมจะบอกคุณซีซึ่งเป็นเมียของผม ให้มาไล่พวกคุณออก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ นั่นดิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พูดได้ดีนี่คะ พวกเธอสองคนออกไปก่อน
ค่ะ
เธอคิดได้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าดูสภาพเธอตอนนี้สิ ก็มีแต่ลูกชายฉันเท่านั้นแหละที่ยอมรับแกได้
แม่ นี่ทำโอ๊ย
ฉันอุตส่าห์ส่งเสียนายเรียน แต่นายกลับมาทำลายชื่อเสียงของฉัน และยังคิดที่จะฮุบสมบัติของฉันอีก แกก็เหมือนกัน เป็นแม่ที่มีจิตใจสกปรก ลูกก็เลยเลวเหมือนแม่ไง เป็นแค่หมาวัด คิดจะเด็ดดอกฟ้า ฉันเนี่ย ทำคุณบูชาโทษจริงๆ สิ่งที่พวกแกสองคนทำ ฉันแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว และฉันก็แจ้งทางมหาลัยของนายด้วย นายจะถูกไล่ออก และที่สำคัญ จะไม่มีบริษัทไหนรับนายเข้าทำงาน พวกแกสองคนเตรียมตัวไปรับโทษในคุกได้เลย
ไป แม่จ๋ารอด้วย กลัว
นี่มันเงินของใครเนี่ย เยอะมากเลย โอ้ นี่มันมีเสื้อด้วย
เจ้านายคะ เมื่อกี้คุณขุนโทรมาบอกว่าลืมเสื้อสูทไว้ที่โต๊ะประชุมค่ะ
แล้วคุณมาบอกผมทำไม คุณก็เอาเสื้อสูทไปคืนให้คุณขุนสิ
เออ คือคุณขุนบอกว่า เงินอยู่ในเสื้อสูท30,000 บาทค่ะ ฉันก็เลยบอกเจ้านายก่อน
อืม
เจ้านายคะ
มีอะไรดาว
คือเมื่อกี้ฉันถูพื้นอยู่ที่โต๊ะประชุม เจอเงินอยู่25,000หล่นอยู่ที่พื้นค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร แล้ว มีเสื้อสูทตัวนี้ด้วยค่ะ
25,000ไม่ใช่30,000หรอ แล้วทำไมเธอถึง
เอาสิ ดาวเดี๋ยวคุณเอาเงินอ่ะกับเสื้อให้พี่ซีนะ แล้วคุณก็ไปทำงานได้แล้ว
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เจ้านายคะ ทำไมเจ้านายถึงไม่ให้ฉันพูดต่อล่ะคะ
คนเราทุกคนเนี่ย ก็ล้วนแต่มีกิเลสกันทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะควบคุมมันได้มากน้อยแค่ไหน จุดยืนที่ไม่เหมือนกัน ความคิดมุมมองก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปอะไรนะ จัดการทุกอย่างให้ดีที่สุดก็พอละ
เด็กนี่รอฉันเอาเงินกับเสื้อคืนคุณขุนเสร็จแล้วอ่ะ ฉันจะมาถามความจริงกับเธอ
อ่ะนี่5,000สามครบ30,000แล้วคุณก็ส่งเสื้อเนี่ยไปให้คุณเขาด้วย
ได้ค่ะ
สวัสดีครับคุณฟู่ผมแวะมาเอาเสื้อที่ลืมไว้ครับ
เออผมกำลังจะให้เลขาส่งให้คุณพอดีเลย เออว่าแต่ทำไมคุณกลับมาไวจังเลยอ่ะ
พอดีผมยังทำธุระอยู่แถวเนี้ยครับก็เลยแวะเข้ามาเอา
สวัสดีค่ะคุณขุน นี่เสื้อของคุณค่ะ
เออเมื่อเช้านี้ที่ผมบอกคุณว่าเงินในเสื้อเนี่ยมีอยู่30,000จริงๆแล้วมีอยู่25,000นะครับผมลืมไปว่าเมื่อเช้าซื้อของมาใช้ไป5,000นะ
25,000เหรอคะ
ครับ
เมื่อเช้าฉันเกือบ
อะไรล่ะก็คืนเงินคุณเข้าไปสิ
ค่ะอ่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณฟู่ครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ เออคุณขุนไม่นับเงินก่อนเหรอครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมเชื่อใจคุณฟู่
เจ้านายคะ ดีนะคะ ที่เจ้านายไม่ให้ฉันพูดต่ออะไม่อย่างนั้นเนี่ยดาวคงคิดว่าฉันใส่ร้ายเขาอะค่ะ
ต่อไปเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรต้องใจเย็นๆนะสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันอาจไม่ถูกเสมอไป สิ่งที่เราเห็นมันก็อาจไม่ใช่ความจริงเสมอไปเหมือนกัน อย่าด่วนตัดสินใครถ้าเรายังไม่รู้ความจริง
ค่ะ นี่เงิน5,000ค่ะ ฉันคืนเจ้านาย
ไม่ต้องแล้วล่ะ ช่วยเอาเงินเนี้ยไปให้น้องดาวหน่อย ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับคนทำความดี
เจ้านายคะ มันไม่มากไปเหรอคะ
ไม่หรอก ซี ผมจะบอกคุณนะ ทองเนี่ยหาซื้อได้ง่าย แต่ความจริงใจเนี่ย หาซื้อได้ยาก
เกะกะจังวะแถวนี้ไม่อนุญาตให้คนขี้คุกอย่างพวกมึงอ่ะ มานั่งแดกข้าวนะเว้ยกูเกลียดจริงๆเลย ไอ้พวกออกจากคุกแล้วมีรอยสักแบบเนี้ย มึงอย่านะถ้ามึงคิดจะทำอะไรกูแม้แต่นิดเดียวก็ กูโทรศัพท์แจ้งตำรวจมาจับมึงนะเว้ย
คุณครับ ต้องเก็บแล้วครับ สกปรกหมดละกินไม่ได้แล้ว อ่ะนี่ผมให้ตอนนี้ซื้อมาหลายกล่องนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
คุณไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดคนแบบนั้นเลยนะ เอาไปเถอะ
ขอบคุณครับ
คุณคะ ช่วยเอาน้องหมาลงมาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
แล้วหมาคุณขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ยังไงครับ
ผู้จัดการของฉันเขาไม่ชอบสัตว์อะค่ะ เขาก็เลยหมาของฉันเนี่ยไปไว้บนต้นไม้ค่ะ
งั้นคุณถอยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมช่วยน้องลงมาเอง
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นผมขอตัวกันนะครับ
ค่ะ เออ คุณลุงคะ ให้หนูช่วยไหมคะ
เออไม่เป็นไรนะหนู หนูไปก่อนเลย
ค่ะ
พ่อหนุ่ม ขอบใจมากนะที่จะเป็นเพื่อนลุง
ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอให้โชคดีนะพ่อหนุ่ม
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการเอาลูกบิงของฉันไปไว้บนต้นไม้ ถ้าเกิดว่าลูกบิงเป็นอะไรขึ้นมา ฉันจะเอาเรื่องผู้จัดการให้ถึงที่สุด
นี่คุณก็รู้นี่ว่าผมอ่ะแพ้ขนหมา ถ้าผมเป็นอะไรไปอ่ะนะผมก็จะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดเหมือนกันอ่ะ ออกไปได้แล้ว
มีคนมาสัมภาษณ์งาน
เชิญ เอ้าไอ้ขี้คุก จะรีบไปไหน นั่งก่อน วันนี้กูว่างทั้งวันนะเว้ย เอ๊ะ อย่าเพิ่งนั่ง กูเปลี่ยนใจละ กูว่ามึงไม่ต้องนั่งดีกว่า เพราะเดี๋ยวเก้าอี้เนี่ยจะเปื้อนลายบนตัวมึง มึงรู้ไหมว่าเก้าอี้เนี่ยแพงกว่าชีวิตมึงอีกนะ
คุณจะพูดจาเหยียดหยามไปถึงไหน ผมมาสมัครงานไม่ได้มาขอข้าวคุณกิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูก็สัมภาษณ์มึงอยู่นี่ไง เอางี้ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะ มึงติดคุกคดีอะไรวะติดมากี่ปีแล้ว
ผมไม่เคยติดคุก และอีกอย่างรอยสักบนตัวผม ผมก็สักปกปิดอย่างมิดชิด
ไม่คิดแล้วไงวะ คนอย่างพวกมึงอ่ะชอบความรุนแรงไม่งั้นมึงไม่ไปสักให้เจ็บตัวอย่างนี้หรอก <laughs> เออมึงไปเลยไม่มีใครที่ไหนเขารับมึงหรอก คนมีรอยสักของมึงที่ไหนเขาก็ไม่เอา
เอ้า นี่ คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
มาสัมภาษณ์งานครับ
แล้วเป็นไงบ้าง เอางี้ไหมครับ นี่นามบัตรผม ถ้าคุณสนใจทำงานผมเนี่ย มาสมัครที่บริษัทผมได้
ขอบคุณครับ
นี่คุณสิไหนคุณบอกว่าลูกค้าคนสำคัญของเจ้านายจะเข้ามาบริษัทวันนี้ไงผมรอนานแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
นี่มาสมัครงานเหรอ
เปล่าครับ
มึงไม่ได้มาสมัครงานอะแล้วมาเสอะอะไรแถวนี้วะ ที่นี่ไม่ใช่คุกนะเว้ยไม่มีงานให้มึงทำหรอก กูเกลียดจริงๆพวกขี้คุกแบบนี้
นี่คุณเป็นอะไรมากกับคนมีรอยสักไหมครับ คนมีรอยสักเนี่ยมันหนักหัวพ่อคุณเหรอ
นี่มึง
ผู้จัดการคะ
เออคุณมาก็ดีแล้ว คุณรีบเอาพวกมีรอยสักแบบนี้ออกจากบริษัทเราไปเลยนะถ้าลูกค้าคนสำคัญมาเห็นแล้วก็บริษัทเราเสียภาพพจน์หมด
เออ ผู้จัดการคะ นี่คือคุณผู้เป็นลูกค้าคนสำคัญของเจ้านายเรา และเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของบริษัทเรานะคะ
เนี่ยน่ะเหรอลูกค้าคนสำคัญ ผมว่าเรื่องเมื่อกี้ น่าจะมีการเข้าใจผิดกันผมขอโทษด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเชิญคุณนั่งก่อนดีกว่า
คงไม่แล้วล่ะ ผมจะบอกคุณนะ คนที่เขามีรอยสักเนี่ย ไม่ได้หมายถึงเขาต้องอยู่ในคุก รอยสัก มันคือศิลปะ มันคือความชอบส่วนบุคคล มันคือความเชื่อและมันคือศรัทธา คนอย่างคุณเนี่ย มันไม่มีวันเข้าใจ แล้วถ้าบริษัทนี้ยังมีคุณอยู่แล้วก็ ผมจะยกเลิกออเดอร์ทั้งหมด
ฮัลโหลครับ
ผมไล่คุณออก
ไล่ผมออก